เลยแค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจ
สัตยา วันก่อนกูขอโทษแล้วกัน เล่นมึงแรงไปอ่ะ
เอาน่าพี่สัตยา เมจิเขามาขอโทษเรานี่ไง
เออเออ หายโกรธก็ได้
สัตยานี่น่ารักที่สุดเลย
โอ้ย เดี๋ยวโบเราเสียหมดเราทำมาแพง
เออ ว่าแต่ จะถามมึงตั้งนานแล้วนี่ รู้ตัวตอนไหนวะว่าเป็นเกย์อะ ตอนม.ปลายกูยังเห็นมึงไล่จีบผู้หญิงอยู่เลย
เฮ้ย จริงเหรอ พี่เคยจีบผู้หญิงด้วยเหรอ
แหมก็ก็ตอนนั้นพี่ยังไม่รู้ใจตัวเองไง
จริงใจอยากเห็นตอนพี่จีบผู้หญิงจัง
ม่านมันดีมากเลยนะสาวติดตึม เห็นอย่างเงี้ยหืม <laughs> ว่าแต่ ไปโดนอะไรมาตอนไหนอะถึงได้เปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย แล้วมึงชอบแบบไหนอะ ชอบแบบ ให้เขาทำหรือโดนเขาทำวะ
โอ้ยอย่าถามเยอะได้บ้านรำคาญ
เอา เอา มึงนี่ก็แปลกเก้งเนาะ เก้งคนอื่นเขาตอบกูอย่างสนุกสนานนี่ มึงถามทีไรก็โกรธทุกทีเลย นี่เป็นจริงปะวะ
จะลองไหมล่ะ มันจะจูบปากให้หายซ่าเลยเนี่ย
เอาดิมามาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเร็วจุ๊บเร็ว สรุปทำไมครับที่รักจุ๊บเร็วอู้ขอ อู้ มาเร็วมาเร็วอ๋ออ๋ออ่ะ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 อย่าดื้ออย่าดื้อขัดขืนไงพี่ชอบมาเร็ว
ห้ามผมทำไมอะพี่
กูนึกอะไรออกแล้ว
ขัดขืนทำไม
จริงใจช่วยด้วย
อืม
อะไรนะครับ จะให้ผมทำรายการวิทยุไว้สองคนนั้น
โอ้ยอะไรวะเกม ตะกี้แกไม่เห็นเหรอคืออีคู่นี้มันมีเคมีบางอย่างที่มันแบบ มันมีพลังมากเลยอ่ะมันมีความวายแบบที่สาวๆสมัยนี้เขาคลั่งไคล้อะแก
มโนป่ะครับพี่ นี่ ผมเป็นผมยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะ
แกไม่รู้สึกอะถูกแล้ว เพราะมันจะต้องเป็นสาววายเท่านั้นเว้ย ที่มันจะเข้าถึงแล้วมันจะเข้าใจไอ้ความฟินแบบนี้ โอ้ยน่ารัก ฉันมั่นใจเลยนะ ว่าสาววายทุกคนน่ะ จะต้องพร้อมที่จะลงเรือไปกับอีคู่นี้ เฮ้ย รายการอะไรก็ได้มึงไปคิดมาเลยอีเกม
เป็นไงบ้างอ่ะช่วงนี้งานยุ่งไหม
ก็ก็ดีครับ
เย็นนี้ทำอะไรอ่ะ ไปกินข้าวด้วยกันไหม
พี่รู้ปะ พี่เกมอ่ะเขาก็ชอบพี่เหมือนกันนะ
อ๋อพอดีเอ่อเย็นนี้มีสัมภาษณ์งานที่ mello อะครับ
พี่เช็คกับจริงใจแล้วนะ เย็นนี้งานเขา cancel อ่ะ
อ๋องั้นงั้นชวนจริงใจไปกินด้วยกันเลยก็ได้ครับ
เย็นนี้จริงใจเขาไม่ว่างอ่ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะ
ก็ได้ครับ งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ
ครับ เข้ามาได้ ว่าไงจริงใจ
พี่เกมคะ เย็นนี้คิวงานพี่สัตยาเขา cancel นะคะ
อ๋อจะกลับบ้านกับพี่ใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวพี่เคลียร์งานตรงนี้เสร็จแล้วพี่ออกไปเรียกนะ
ไม่ใช่ค่ะ จริงใจหมายความว่า พี่สัตยาเขาว่างเย็นนี้
กี่ที่คะ
สองที่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
สามที่นะครับพี่
เดี๋ยวมารับออเดอร์เพิ่มนะคะ
นี่แอบมากินกันสองต่อสองแบบนี้ครับ ไม่คิดจะชวนผมเลยเหรอ พี่เกม
ไปกินข้าวด้วยกันนะ
ก็ได้ครับ งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ
ครับ
ขอผมกินด้วยนะครับ
ไม่
ได้ดิ
ไม่ได้ก็ต้องได้ครับ
พี่เกมใจดีจะตาย
สั่งอะไรยังครับฮะ นี่มึงแอบมากินกันไม่ชวนเลยนะเนี่ย ไหนดูดิ สั่งดิสั่งดิ เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปกัน มึงกับกูยังไม่เคยมีรูปคู่กันเลย พี่เกมครับถ่ายรูปให้หน่อย ฮะ เร็วดิ มาเร็วมึง ทางนี้ทางนี้ เออ พี่ อย่างนี้มุมนี้หน่อยดิเฮ้ยเร็วเร็วเอออย่างนั้นพี่ อีกรูปไม่ได้เหรอ
ตอนนี้งานเมจิกก็เยอะขึ้น ฉันก็เลยแบบว่าอยากจะรบกวนแกให้มาดูน้องมันหน่อยอะเว้ย
ฮะ
เฮ้ย จะตีสองแล้ว พรุ่งนี้มีงานคุณก้อย
ฮะ
ให้หนูนอนนี่ก็แล้วกัน
เฮ้ย จะดีเหรอ
จริงใจ
อืม
จริงๆแล้ว พี่ไม่ได้เป็นเกย์อะ พี่ชอบจริงใจนะ
จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า โอ้ โหไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยได้ไหม เวลาเธอรักใคร เธอห้ามใจ หรือไม่ เธอ